สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ สำหรับการหาลิมิตโดยการใช้เทคนิค ในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับเราพูดคุยกันไปแล้วเทคนิคถัดมานะครับเทคนิคถัดมาที่เราจะพูดถึงกันก็คือในเรื่องของ การหาลิมิตโดยใช้เทคนิคผลต่างกำลังสอง ซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้าที่เราจะทำเทคนิคนี้เราจำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องของ สูตรการหาผลต่างกำลังสองนี้ก่อน ซึ่งผลต่างกำลังสองเราเคยพูดกันว่าอะไรครับ หน้ากำลังสองลบกับหลัง กำลังสองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หน้าลบหลัง นะครับคูณกับ หน้าบวกกับหลัง เนี่ยนี่คือสูตรตั้งต้นที่เรากำลังจะพูดถึงกันนะครับคราวนี้นะครับเรามาดูในตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่1ในข้อที่1นะครับถ้าเป็นเรื่องของการหาลิมิตโดยใช้เทคนิคของผลต่างกำลังสองก่อนอื่นถามว่าถ้าเราจะมาใช้เทคนิคนี้สิ่งแรกเราต้องจำเป็นต้องลองแทนค่าก่อน แทนค่าลิมิตของ x กำลังสองลบ4เมื่อ x เข้าใกล้2เนี่ยเข้าไปก่อนนะครับ ลองแทนค่าดู2กำลังสองลบกับ4ส่วนด้วย2ลบกับ4ข้างบนครับ2กำลังสองก็มีค่าเป็น4ลบกับ4ข้างล่างก็ อันนี้เขียนผิดหรือเปล่าข้างล่างมันต้องเป็น2ลบ2เป็น2ลบกับ2ซึ่งจะเห็นว่าตัวนี้มันออกมาเป็นอะไรครับเป็น0ส่วน0เพราะนั้นการที่มันเป็น0ส่วน0ก็เหมือนเดิมคือเรายังจะไม่ตอบว่ามันหาค่าไม่ได้นะครับเราจำเป็นต้องพิจารณาลิมิตในกรอบสีแดงๆนี้อีกรอบหนึ่งพิจารณาฟังก์ชันนะครับโดยเราก็จัดรูปตัวในกรอบสีแดงใหม่นะครับจัดรูปเป็นอะไรดีจากที่มันอยู่ในรูปของลิมิตของ x กำลังสองลบ4ก็เปลี่ยนใหม่เป็น x กำลังสองลบกับ2กำลังสอง นะครับ2กำลังสองส่วนด้วย x ลบ2นะครับ ส่วนด้วย x ลบกับ2เมื่อ x เข้าใกล้2จากนั้นเราจะเห็นว่าตามสูตรของเราที่เราพูดถึงกันคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ซึ่งตอนนี้ในตัวอักษรตัวสีแดงๆเนี่ย เราแยกออกมาแล้วว่าหน้ามันคือน่าจะเป็น x แหละนะครับหลังคือเลข2เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะจัดรูปใหม่ได้นะครับจัดรูปใหม่ได้ก็จะกลายเป็น x ลบ2คูณกับ x บวกกับ2 ส่วนด้วย x ลบ2ส่วนด้วย x ลบ2เมื่อ x เข้าใกล้2จากนั้นเราก็ทำอะไรเราก็แทนไม่ใช่เราก็ตัดทอนนะครับพอตัดทอนเสร็จมันจะเหลือแค่อะไรเหลือแค่ลิมิตของ x บวกกับ x บวกกับ2นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้2จากนั้นก็ค่อยแทนค่า2บวกกับ2บวกกับ2เข้าไป ข้อนี้ก็เลยตอบ4นั่นเองนะครับ ทันไหมเพราะนั้นถามว่าพอเราได้โจทย์มายังเป็น step เดิมของเราคือแทนค่าดู ถ้าแทนค่าแล้วมันเกิดปรากฏการณ์0ส่วน0นะครับเกิดปรากฏการณ์0ส่วน0เนี่ยเราก็ใช้การพิจารณาฟังก์ชันนะครับซึ่งจะเห็นว่า รูปโจทย์ของเรารูปของฟังก์ชันเนี่ยมันสามารถที่จะแยกตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ ให้เป็น รูปของผลต่างกำลังสองได้นะครับ ไปดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับคราวนี้เราก็จะเห็นว่าถ้าเราเอา3ไปแทนตรงนี้เป็นเลข3ตรงนี้เป็นเลข3ครับ3ลบ3ก็เหลือ0 3กำลังสอง ก็อะไรครับเป็น9 9ลบ9ก็เหลือ0มันออกมาเป็น0ส่วน0เพราะฉะนั้น เราก็ไม่แทนแล้วครับเราก็เปลี่ยนใหม่ เราก็ใช้วิธีการนะครับพิจารณาฟังก์ชัน ซึ่งก็ต้องดูว่าเฮ้ยข้างบนมันคือ x กำลัง1นะข้างล่างมันคือ x กำลัง2เราก็ต้องจัดรูปตัวข้างล่างนะครับให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองตัวนี้เพื่อไปตัดทอนกับตัวข้างบน ข้างบนยังเหมือนเดิมเพราะข้างบนไม่ทำอะไร x ลบกับ3ข้างล่างครับ จัดให้อยู่ในรูปของ x กำลังสองลบกับ3กำลังสอง เมื่อ x เข้าใกล้3จากนั้นทำไงต่อ ก็จัดรูปข้างล่างใหม่ครับให้อยู่ในรูปของ2วงเล็บ x ลบ3โทษที x ลบ3ส่วนด้วยข้างล่างก็คือ x ลบ3คูณกับ x บวกกับ3เมื่อ x เข้าใกล้3 แล้วเราก็ทำการตัดทอนครับ ตัดทอน x ลบ3ไป x ลบ3ไป มันก็จะเหลือแค่ลิมิต เมื่อตัดทอนไปข้างบนจะเหลือ1ข้างล่างคือ x บวกกับ3เมื่อ x เข้าใกล้3ขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือของการแทนค่าก็จะกลายเป็น1ส่วน3บวกกับ3เลข3 1ส่วน3บวกกับ3คำตอบที่ได้คือ1ส่วน6นั่นเองของข้อนี้นะครับ อีกสักข้อหนึ่ง ข้อที่3แทนค่าไปแล้วเนาะอันนี้เป็น5อันนี้ก็เป็น5 5กำลัง2ก็25ก็เหลือ0ข้างบน5ลบ5ก็เหลือ0เหมือนกันเพราะนั้นไม่แทนครับ จับแยกใครดีถ้าเป็นแบบนี้ ก็น่าจะต้องแยกตัว บนแหละครับเพราะตัวบนกำลัง2ตัวล่างกำลัง1นะครับมันก็จะกลายเป็นลิมิตของ x กำลัง2ลบกับไอ้25ตัวเนี้ยนะครับ25ตัวเนี้ยมันเท่ากับ5กำลัง2แล้วก็เปลี่ยนรูปเป็น5กำลัง2ส่วนด้วย x ลบกับ5 x เข้าใกล้5นะครับ จากนั้นทำไมต่อแยกตัวด้านบนครับมันก็จะกลายเป็นลิมิตของ x ลบ5คูณกับ x บวกกับ5ส่วนด้วย x ลบ5เมื่อ x เข้าใกล้5แล้วเราก็ทำการ ตัดทอน ไป มันก็จะเหลือแค่อะไรครับ ลิมิตของ x บวกกับ5เมื่อ x เข้าใกล้5แทนค่าลงไปครับ5บวกกับ5ก็มีค่าเป็น10ครับข้อนี้ เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำโจทย์ของข้อนี้ โอเค ที่เหลือก็ให้พวกเราลองพิจารณาดูจากตัวอย่างที่ครูทำให้ดูนะครับแล้วก็ เหมือนกับด้านบนในเอกสารก็จะมีตัวอย่างเบื้องต้นอยู่ก็ไม่มีสิ ก็แทนค่าดูนะครับแล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็ให้ ถามคุณครูได้ผ่านทาง LINE หรือเฟซหรือโทรหาคุณครูก็ได้นะครับ สำหรับการหาลิมิตโดยใช้เทคนิคของการแยก ไม่ใช่แยกตัวประกอบสิการใช้ในเรื่องของผลต่างกำลังสองนะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันในเรื่องถัดไปครับ บ๊ายบาย